ไปกินหม่าล่ากัน
ไปดิ
มึงรู้ตัวไหมเนี่ยว่ามึงจะไปกินที่ฮ่องกง ไม่ได้กินที่กรุงเทพถึงเวลาเฉลยความจริง
อ่ะ อันนี้คือ
เดี๋ยว
ไปไหน
ฮ่องกง แต่ไม่มีพาสปอร์ต
ดูในซองดีๆ พาสปอร์ตของการ์ดมาอยู่ที่ผมได้ไง อย่าเพิ่งงง ผมขอย้อนกลับไป 3 วันก่อนหน้านี้ ผมขอร้องให้จี้ไปขโมยพาสปอร์ตการ์ดมาอย่างเงียบๆ และในคืนนั่นเอง
จองตั๋วเพื่อเซอร์ไพรส์การ์ดออกจากโรงพยาบาล มีเวลาประมาณ 12 ชั่วโมงในการอยู่ฮ่องกง
อ่ะกลับมาที่ปัจจุบัน
ไปฮ่องกงจริงปะเนี่ย
กูเคยพูดเล่นกับมึงปะล่ะ เจอกันฮ่องกงครับ
เย้
Pimps in the crib, ma. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. When the pigs try to get at you, park it like it's hot. Park it like it's hot. Park it like it's hot.
นั่นแหละเอาตัวเรสโต
อันนั้นมันเกาหลีอะ
เด้ อ๋อเดี๋ยวเราจะเป็นไกด์นำเที่ยวเอง หิวข้าวแล้ว
หม่าล่าที่ฮ่องกง
อร่อย
หมูกรอบ